ครับวันนี้นะครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ในเกณฑ์สีแดงหรือว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องครับ สภาพท้องฟ้าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับถูกปกคลุมด้วยหมอกควันไฟป่าทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ชัดเจนครับเนื่องจากว่ายังคงมีการตรวจพบจุดความร้อนกระจายอยู่ในพื้นที่ป่าของจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือนะครับทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้อยู่ในเกณฑ์ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าสีแดงนะครับโดยที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เช้าวันนี้นะครับวัดได้100ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ การใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับส่งผลให้ประชาชนต้องสัมผัสและสูดดมฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากครับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้นะครับเริ่มที่จะหลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกบ้านจนส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าในตลาดสดนะครับจนยอดขายลดลงกว่า50%ครับ
แสบตาแสบหยังก็เลย safety ได้ก็ safety อะครับ ไม่อยากให้ลูกหลานออกมาโดนควนโดนหยังอีกอะครับมันก็เลยกระทบกับหมู่เฮาเขาน้อย ครับครับครับ ครับต้องดูแลตัวเก่าไปเนาะครับ เพราะช่วงนี้มันอู้ยากต้องบนดอยเพื่อก็หากินของเปิ้ลนะครับเนาะเปิ้ลต้องเผาเขาว่าเผาเอาอย่างเผาเอาผักหวาน เผาเอาไข่มดแดงอย่างครับเนาะ มันก็วิธีของเปิ้ลแต่มันผิดไปหน่อยผิดตอนที่ว่าต้องมาเผาไงครับเนาะ ทำให้กระทบส่วนรวมเยอะ
ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ออกมาย้ำเตือนให้ประชาชนป้องกันตัวเองจากปัญหาหมอกควันและไฟป่านะครับควรหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตกลางแจ้งและภายในบ้านนะครับควรใช้เครื่องปรับอากาศรวมถึงเครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพเพื่อกรองฝุ่นอนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับหรือปิดหน้าต่างให้มิดชิดในช่วงที่มีมลพิษสูงครับ
5เนี่ยมันจะกระทบกับ แบ่งออกเป็นระยะสั้นกับระยะยาวนะครับก็จะเป็นหลักๆอยู่ 4 กลุ่มโรคนะครับในทางระยะสั้นก็จะมีระบบทางเดินหายใจ ซึ่งจะกระทบกับ อาจจะทำให้มีการกำเริบของพวกภูมิแพ้นะครับหรือว่าโรคหอบหืดนะครับทางระบบตาก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะเยื่อบุตาอักเสบได้นะครับระบบ ผิวหนังก็จะสามารถทำให้มีภาวะ ผิวหนังอักเสบนะครับได้ส่วนผลระยะยาวเนี่ยก็จะเพิ่มนะครับความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับก็พวกกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดในอนาคตได้
ด้านแผนปฏิบัติการดับไฟลดฝุ่นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนนะครับทำแนวกันไฟให้มากที่สุดรวมถึงป้องปรามการเผาทุกพื้นที่นะครับโดยหากมีการเผาเกิดขึ้นให้เร่งดับให้ได้ภายในวันที่เกิดเหตุครับ ส่วนไฟที่ลุกลามเป็นวงกว้างนะครับให้ระดมกำลังคนรถน้ำและเฮลิคอปเตอร์มาดับให้เร็วที่สุดรวมถึงการเฝ้าติดตามความชื้นในอากาศนะครับเมื่อพร้อมก็ให้เร่งทำฝนหลวงในทันทีครับ ครับสำหรับวันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับทางประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะเดินทางไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อที่จะให้รัฐบาลนะครับคุ้มครองเรื่องสุขภาพของคนทางภาคเหนือจากภาวะฝุ่นควันนะครับโดยทางทีมข่าวก็จะติดตามและนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณคุณปัดนะครับ